สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริภาพรสามพิมพ์ เป็นนักศึกษาชั้นม.ปลาย จากการที่ดิฉันได้มาเรียนรู้การทำสื่อส่งเสริมการอ่านจากกศน.ทำให้ดิฉันมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น และมีการสืบค้นหาข้อมูลเพื่อสร้าง QR Code ในการผลิตสื่อต้องศึกษาการใช้อุปกรณ์มาก่อน และเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เพื่อที่จะได้สื่อวงล้อการอ่านที่ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ การทำสื่อทำให้เกิดความสามัคคีในการทำงานแบบเป็นทีม มีการแบ่งหน้าที่รักษาความสะอาดสิ่งแวดล้อม และสามารถนำกระดาษที่เหลือใช้มาทำสื่อ สื่อที่ได้สามารถนำมาสร้างเป็นนิทรรศการพื้นบ้านได้ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา การทรงงานด้านความประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด และพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และมีคุณธรรม ขอบคุณค่ะ